โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง K GoD นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Charlotte นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ ช่วยกันติดตามเยอะๆนะครับทุกคน ส่วนใครที่คอมเมนต์ที่เขาจะเข้ามาเล่นอ่ะ เข้ามาเล่นได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เดี๋ยวผมไปคิดก่อนละกันว่าจะติดต่อผมทางไหนดี แต่เอาจริงๆติดต่อผมทาง TikTok ก็ได้นะ เออ เพราะว่าถ้าทุกคนไปติดตาม TikTok อ่ะ ก็ทักมาหาผม แล้วก็เล่นด้วยกันได้ แล้วก็ผมก็มีไฮไลท์ พับ จี ด้วย เล่นเหมือนกันนะ พับ จี อ่ะ ไปดูกันในเกมกันเลยครับ ผมก็จะ set item ก่อนเลยนะ เพราะว่าเกมนี้ผมก็จะชนกับโอเมนเหมือนเดิม แล้วป่าเขาก็เป็นคีล่าด้วย ผมก็จะเอากันเวทมาไว้ ชิ้นสอง
分をわきまえよ。
ต้นเกมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนก็จะพยายามโฟกัส wave ไปก่อน
避けれるか？
แต่ที่ผมเซตไว้แบบนี้ก็คือว่า เผื่อคีล่าเขาไม่ได้มาปั๊มเลนนะทุกคน ถ้าคีล่าเขามาปั๊มเลนเราก็ต้องออกกันเวท ประมาณนี้ เหมือนเดิมเลยทุกคนช่วงต้นเกมผมก็จะโฟกัส wave ไปแท็กกลางแล้วก็
美しいものにはいつも手を焼かされるものよ。
ลงมาเคลียร์ wave เลนตัวเอง แล้วก็จะเดินไปแท็กกลางเรื่อยๆ ผมจะทำอยู่แบบนี้นะต้นเกม นี่อารัมก็มาโซน ป่าเขาน่าจะจบแล้วนะ เพราะว่าป่าเราจบแล้ว อันนี้ป่าเราก็ เล่นโอเมนอยู่ โอเมนก็เกือบตายแล้ว ผมก็จะไปขัด warp เขาหน้านี้
Dragon and Slayer have appeared.
โอ้โห ข้างบนโดน first blood แล้วจังหวะนี้เขามาที่ dark ด้วย เราน่าจะไม่ได้ว่ะ ต้องถอยมานะ ผมจะไม่เข้านะ โอ้โห แฟดเรียบร้อย โดนจับด้วย
An ally has been defeated.
เพราะเขามีอารัมอยู่นะ เข้าไปก็โดนจับนะ แล้ว roam ทีมเราก็ไม่ได้มาโซนด้วย ผมจะไม่เข้านะ ก็จะพยายามโฟกัส wave โอเมนมา อุ้ย อุ้ย เหมือนผมพลาด โอ้โห แล้วพลาดจริงว่ะ ไม่เป็นไรฮะ ไม่รอด
You have been defeated. 運命から逃げても
นี่ก็มาเติมเพื่อน
何も変わりはしない。
แวร์คลิปกลาง เอา stack แวนหลุด ใส่เลย แวนตายคีล่า
Defeated.
คีล่าน่าจะโดนผม โอ้โห โอ้โห กะว่าเก็บสองทั้งหน่อย อ๋อ ติดหินอีก นี่ผมก็เริ่มเล่นค่อนข้างที่จะเข้ามือระดับหนึ่งแล้วนะทุกคน เพราะว่า ก็ไปฝึกมาเนาะ ชอบเล่นด้วย ฮีโร่มันแบบว่ายึกยักดี เออ ฮีโร่มันยึกยักดี ผมไปดูคนอื่นเล่นมาเขาก็อัพ skill สองนำนะทุกคน แต่ว่าเกมเนี้ยผมยังติดอัพ skill หนึ่งอยู่ไง ก็ลงมาเคลียร์เลนปกติครับ
競争から生まれた芸術と殺し合いほど無意味なものはない。
ต้นเกมผมจะยังไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน จะพยายามหาของไปเรื่อยๆก่อน เมื่อกี้เราโดนล็อกไง เราจะเล่นเยอะไม่ได้ ได้แต่แบบเคลียร์ wave แล้วก็ถอย เผื่อเราโดนล็อกแล้วเขามาเติมนะ เพราะว่าป่าเขาก็ยังไม่โผล่บนด้วย
名誉は大事だが、過去の栄光はいらぬ。
โอเค เห็นไหมป่าเขาก็มาอยู่ล่าง
Enemy double
เดินไปยังไม่ทันพ้นป้อมเลยป่าเขาเอียงมาอีกแล้ว แต่ผมว่าผมน่าจะรับไหวอยู่นะ เพราะว่าผมมี stack โอ้โดนล็อก จะ flicker หลบไม่ทันไง ผมสวนสองหนึ่งใส่เลย ผมมี stack โอ้คิราโอฟ มาดิให้สองเลย รอดไปนะ นี้ก็ได้ spear แล้วก็มีรถ cooldown เล่นแล้วทุกคน ต้นเกมก็ตัว
名誉は大事だが、
ยังไม่มีรถ cooldown เนาะ
過去の栄光はいらぬ。
ถ้าไม่มีใครมากันป้อมผมก็ตีแตกนะ โอเคแวนมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถอยมาก่อนนะคีล่าด้วย มาเยอะ ผมปล่อยป้อมล่างมาเลยนะ
An enemy has been
ไม่มีใครมาผมกันไม่ไหว
An ally has been defeated.
โอ้โห มา
An enemy
ช่วยเพื่อนไม่ทัน แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนเคลียร์ได้ จังหวะนี้เพื่อนจะเอากลาง แล้วเหมือนล็อกซี่จะหาจับแวนหรือเปล่า จังหวะนี้โอ้โหจับมาได้ครับแวนโดนผม โอ้ flicker ออกได้อารามโดนแทน โอ้โหโดนลูกหลงแล้วจังหวะเนี้ย ป้อม เดี๋ยวผมน่าจะแทงได้อยู่ น่าจะแทงมันไหวมีซิลิก้าตีป้อมด้วย เฮ้ยเอาโอเมน โอเมนล็อกอะไร เหมือนเขาเหมือนเขาล็อกหรือเปล่าเมื่อกี้ ก็พยายาม skill สองเลี้ยง stack ไปเรื่อยๆนะ จังหวะนี้โอเมนอ้าว skill สองเขาหมดพอดี น่าจะตายอยู่หมับ เริ่มเล่นเข้ามือไง จังหวะเนี้ย เริ่มนัว เริ่มนัว เริ่มไหว เริ่มไหว กลับมาตั้งหลักก่อนทุกคน แต่เลนกลางเหมือนเขาจะเรียบร้อย มันจะมีไฟท์กันอีกแล้วนะ
競争から生まれた芸術と殺し合いほど
ซีก้าปล่อยให้ซีก้าอยู่คนเดียว ก็ไม่ดีเท่าไหร่ เขามีอารามนะ ผมก็ไม่ค่อยกล้าเล่นนะเนาะ คนเราน้อย อีกนิด โอ้โห แรงยังวะ ผมยังไม่ได้ขึ้นกันเวทนะ เพราะว่าต้นเกมอ่ะ ผมไม่ค่อยโดนโดนปั๊มหนักเท่าไหร่ไง อาราม อยู่คนเดียว เพื่อนมาเติม จังหวะนี้คีล่าไปทำเวฟบนมานะ ผมก็ขึ้นมากันก่อน
運命から逃げても何も変わりはしない。
อยู่หรือเปล่า อยู่ป่าหรือเปล่า สงสัยน่าจะวิ่งออกไปละ
血を流さずに勝つ。それこそが完璧な勝利。
โอเคเขาโผล่กลางเยอะนะ อย่างนี้ผมจะรีบเคลียร์เลย รีบเคลียร์แล้วก็รีบไปช่วยเพื่อน เคลียร์ creep ก่อนนะทุกคน ก่อนที่จะไปเติมไฟอ่ะ พยายามเคลียร์ creep ฝั่งตรงข้ามก่อน ผมก็จะเลี้ยง stack ไปเลยนะเนี่ย
神が微笑ま
โอ้ยโอ้โห เลี้ยง stack ไม่โดน คีล่า คีล่าไปไกลโพด อ๋อ ulti ulti มุดไปพอดี ตามไม่ทัน คีล่ามันซิ่งกว่า บอมบนเกือบแตก แต่ทีมเขาอยากจะเอาไง เดี๋ยวโดนล็อกซี่ผมจับมับเขาให้ใส่เลย ชิล เล่นเยอะ พ่อมดเล่นเยอะ โอเค จังหวะนี้จะน่าจะเอาดาร์กต่อได้นะทุกคน ผมเข้าใจไอ้พ่อมดนะ ผมว่าพ่อมดอะอยากอยากเล่นเยอะแต่ว่าอารัมเขาก็ไม่เดินให้เนาะ เพราะว่าตัวมันก็ค่อนข้างโซนดีด้วยพ่อมดอะ ซึ่งสุดท้ายผมก็จะขึ้นเป็นกันเวทเลยนะ เพราะว่าผมก็ไม่โดนปั๊ม หนักอะไรเยอะตอนต้นเกม ไปปิดคีล่าครับจังหวะนี้ ปรับโดนผมไป ชิล ชิล คีล่านี่วิ่งไปวิ่งมานะ อยู่เลนล่างไม่ไม่ไปไหนสักที คือเราวิ่งมากันป้อมคนเดียว รอมันม่วงเข้าครับ จะได้ ป้อมนี้ชิวๆ ตรงกลางพอมดจะตาย เดี๋ยวหาทางอ้อมกัน หาทางอ้อมกัน ถ้าเขายังอยู่นี่ โดนผมนะ ถ้าเขายังอยู่ อ้าว ยังอยู่จริง โดนผมอย่างเงี้ย ผมใส่ ตาย เข้าแล้วออกให้ไว้ ซิกแซก กลับบ้านไปรีอะไรให้พร้อมก่อนทุกคน โหเหมือนเพื่อนเขา อยู่หน้าบ้านเขาแล้วแต่ว่าผมต้องมาทำเว็บนะ แล้วคือซิลก้าตีมังกรคนเดียว อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห ไม่เป็นไรผมมีคิกซี่อยู่ข้างหลังผมไม่ได้ตัวคนเดียวข้างหน่อยมาดิ มาดิได้หมดอะ อารัมมาแต่เขาไม่มีมานานนะโอ้โหเมดโดนจับ แต่ผมยังไหว แต่มันเยอะไปแต่ผมไม่ไหวโอ้โห แต่เขาไม่ไปเลนบนเลยอะไม่ทีมเราก็ไม่มาช่วย นะเมื่อกี้เออ แล้วคุณดาวสี่สิบเปอร์เรียบร้อย
血を流さずに勝つ。
ชิล แฟด
それこそが完璧な勝利だ。
ตีบ้าน ไม่ไปกันบน
あなたごときに止められない。
มัวแต่กันล่างบนโดนแฟดตีเกือบแตก โอเคแฟดตีแตกจริงว่ะ เราทำเว็บล่างมาเรื่อยๆนะเราแบบว่าโผล่แบบตลอดไงเขาก็เลยเดินมาเดินมาเคลียร์ตลอด ถ้าเป็นฮีโร่แนวแบบว่าดักดักป่าอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยกล้าเดินเท่าไหร่นะ โอ้ยแฟด แฟดมาเอาสุด อุ้ย ตรงกลาง ซิก้า อยู่ยืนอยู่อย่างเงาเงาไม่มีใครไปทำอะไรเลย
運をわきまえよ。
Dark เกิด ผมว่าน่าจะไม่เอา dark แล้วจังหวะเนี้ย น่าจะเล่นคน อ๋ออ๋อ คือล็อกซี่จับคีปทำไมสงสัยน่าจะพมดเมื่อกี้จับผิด เวฟล่างมาน่าจะเอามาดิโอ้โหเดินหลุดขนาดนี้ผมไต่เลยโอเมนล็อกว่าวด้วยโอเค ผมยังมีดาบใหม่อยู่นะยังไม่ได้กดดาบใหม่คีล่าข้างหลัง โอโอเมนตายเลย ป้อมล่างน่าจะได้อยู่นะโอ้โหเขาจับเลยวะ ผมไปเข้าแนวหลังเขา โหถึกจัด ถึกจัดถึกจัด แวน ลำ ผมถึกจัด แบบว่าสไลด์เข้าบ้านผมใส่ลำ โอ้โหคีล่าเอาต่อไหมล่ะโอ้โดนป้อมตีออกมาก่อน คีล่าเขาไม่กันป้อมละยืนอยู่บ่อแล้ว เกมนี้ก็ชนะไป victory เล่น Charlotte เริ่มเข้ามือแล้วทุกคน เล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆ เป็นไง
ถึงตาของคริสซี่
ผมว่าผมเริ่มเล่น Charlotte เก่งขึ้น เออ ตัวมันแบบว่ายึกยักดีนะ แล้วผมก็ชอบเล่นด้วย สกอร์โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้แย่ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ เออ ไอเทมแล้วก็การทำ damage ก็ เท่าที่ทำได้ทุกคนประมาณนี้แหละ เออ ไว้คลิปหน้าผมจะลงคลิปอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องทาง TikTok ผมด้วย ไว้คลิปหน้าผมจะลงคลิปอะไร เจอกันครับ บ๊ายบาย